เพื่อให้เป็นอาวุธสำคัญในการดูแล ต่างๆไม่ให้เกิดภัยร้ายต่างๆดังนั้นศาลปู่ตาเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าท่านเป็น เรียกว่าเหมือนกับเป็นตำรวจก็ได้เหมือนกับเป็นกำนันก็ได้เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะต้องดูแลสุขทุกข์นะคะให้กับประชาชนหรือชุมชนที่มีการนับถือท่านที่นี่โดยบริบทของศาลปู่ตานะคะบ้านตรึมเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นถึงป่านะคะที่อยู่ด้านหลังของอาจารย์เนี่ยนะคะป่านี้เนี่ยจะเป็นป่าที่รู้สึกว่าขนลุกนะคะดิฉันขนลุกนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าไม้ตะโกเนาะต้นตะโกนะคะแล้วก็ต้นตะโกนี่จะเป็นสีดำถ้าต้นตะโกเกิดขึ้นเกินสามต้นแปลว่าที่ตรงนั้นเคยเป็นผีป่าช้ามาก่อนนะคะหรือเป็นที่โบราณนะคะดังนั้นไม้ตะโกเนี่ยจึงถือว่าเป็นไม้อาถรรพ์แล้วก็เป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งดังนั้นเทพาอารักษ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะสิงกับต้นตะโกเนี้ยโดยส่วนมากจากวัฒนธรรมของกลุ่มชนชาวไทยเขมรหรือว่ากลุ่มชนชาวไทยกุยก็แบบเดียวกันทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะไม้ตะโกเนี่ย หรือต้นตะโกเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่ทนแล้งนะคะจะฝนตกก็ซับน้ำได้ดีแม้แต่จะฤดูแล้งนะคะนางก็ยังสวยแตกดอกออกผลของนางอยู่อย่างนั้นแหละแต่ต้นอื่นเนี่ยตายหมดแต่นางก็ยังคงผลิดอกออกผลผลิใบแบบงดงามสวยงาม